เพื่อก้าวเข้าสู่ 900,000 Subscriber ชายเกิลบันนี่มีกิจกรรม คอมเมนต์ความในใจว่าทำไมถึงชอบคลิปนั้นๆ เพื่อลุ้นรับมือถือ vivo Y11 จำนวนเดือนละ 1 เครื่อง เพียงแค่น้องๆ คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mind&Nat อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ตอนรอช่อง Mind&Nat มีขายเสื้อชายเกิลบันนี่ด้วยนะ
มายแอนนัท
เฮ้ย โอ้ ตกยังเขาวงกตที่เดิม เอ๊ะว่าแต่อะไรดุกดุกอยู่ในน้ำตรงนั้นน่ะ เอ๊ะ เย้ย เด็กจมน้ำ เย้ย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ต้องรีบไปช่วยแล้ว โอ้ เด็กจมน้ำ โอ้ยทำไงดีทำไงดี เด็กกำลังจะจมน้ำแล้วขอความช่วยเหลือใหญ่เลย เจ้าหนูขึ้นไป โอเค พ่อเขายังชั่ว โอ้เจ้าหนูดีใจใหญ่เลยนะหัวโยกเชียว ว่าแต่เอ๋ เจ้าหนู ตัวอยู่ไหนนะเห็นแต่คอ เอ๋สงสัยเมื่อตอน ที่เพิ่งเกิดพ่อแม่ต้องเอาใส่ไว้ในชักโครกแน่ๆเลยโตขึ้นมาในชักโครกน่ะ โอ้ เจ้าหนู ขึ้นมาจากน้ำได้ก็ดีใจใหญ่เลย อันนี้ขยับไปหน่อย ขยับไปให้อยู่มุมๆ จะได้ไม่ตกน้ำอีกน่ะ โอเค อย่างนี้ก็ค่อยยังชั่ว เอ๊ะแล้วว่าแต่เจ้าหนูอยู่ในนี้กินอะไรน่ะ กินอะไรดี เดี๋ยวชายก็ขอไปหาของมาให้กินก่อนนะ ว่าแต่เขาวงกตนี้มันแบบว่า ชายก็ไม่เคยรู้เลยว่ามีของกินอยู่ในเขาวงกตด้วย แต่ถ้าเจ้าหนูอยู่ตรงนี้ได้ก็แสดงว่าคงมีของกิน คงมี คนเอาอะไรมาให้กินแหละ อยู่ตรงนี้คงปลอดภัยดีและ เอาว่าแต่ น่าจะไม่ปลอดภัย ขอไว้กลับแป๊บหนึ่ง ชายก็ว่าต้องทำรั้วกั้นกันตกน้ำน่ะ เด็กน้อยเมื่อกี้ก็ตกน้ำไปแล้วหนึ่งรอบ เดี๋ยวชายก็ทำรั้วให้นะเจ้าหนู โอเค อย่างนี้แหละดูปลอดภัย นี่รั้วรอบขอบชิด เด็กน้อยไม่ตกน้ำแล้ว ถ้าจะเข้าก็เข้าทางประตูนี้ โอเค ปลอดภัยหายห่วง เดี๋ยวชายก็ไปหาอะไรมาให้กินนะเจ้าหนู
ว้าว ว้าย ตัวอะไรเนี่ย โอ้ยตายเถิดหล่นลงมาก็ไปอยู่กับ ตัวอะไรก็ไม่รู้เลยปล่อยดิ <laughs> ช่วยด้วยโอ้ยทำไงดีทำไงดีวะวุ่นเลยโอ้โหแย่เลยทำไงเนี่ยวันนี้ต้องทำยังไงโอ้ยอย่ามายุ่งบันนี่นะเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนนะโอ้ใช่ใช่ให้เด็กพาบันนี่ออกไปดีกว่าเอาไปเร็วๆกระแทกประตูไป ช่วยกันช่วยกัน ช่วยบันนี่ช่วยด้วยช่วยนี่แน่นี่แน่ตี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 เร็วเร็วหนูหนูเอาหน่อยเร็วโยกโยกหัวโยกเลยโยกโยกไอ้เย่เย่เย่ตีดีช่วยบันนี่ตีเร็วเร็วเร็วได้ไหมได้ไหมได้ไหมเฮ้ยช่วยสิโอ้โหตายเถอะกระแทกแรงๆหน่อยแรงๆแบบเนี้ยนี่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 กระแทกแรงๆได้ไหมน่ะอ๋อไม่ใช่กระแทกแบบนี้ เออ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 โชคดีนะเนี่ยที่บันนี่ยังพอที่จะมีแรงหนีลงไปได้
ฉันก็กลับมาแล้วกลับมาพร้อมแซนด์วิชจริงๆแซนด์วิชนี้ฉันก็ไม่ได้ไปหาจากเขาวงกตหรอกนะเจ้าหนูพอดีว่าชายก็ลืมไปนะว่าชายเกิลน่ะ เอาแซนด์วิชติดตัวมาด้วยหนึ่งชิ้นอันนี้นี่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 หนูหนูกินแซนด์วิชซะ ครับ ไอ้สงสัยแซนด์วิชจะอร่อย <laughs> ไอ้ว่าแต่
เออ
ตอนแรกเจ้าหนูอยู่ที่ลูกมุมกำแพงนี่นะสงสัยพยายามแหกคอกเอ๊ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เอาบันนี่
ชายเกิลอย่าเข้าไปใกล้เด็กคนนั้นนะมันแสบมากเลยนะ
โอ้ยเด็กน้อยออกจะน่ารักฉันอยู่กับเด็กน้อยนี้มาตั้งนาน
เขาบอกว่า เด็กฉลาดชาติเจริญแต่ว่าเด็กซนไม่ใช่เด็กฉลาดนะคือเด็กเปรต
โอ้ยซะที่ไหนกันล่ะฉันเนี่ย
ดูดิดอกแดกใหญ่เลยนะ
โอ้ตอนแรกเด็กน้อย
ต้องเป็นเด็กประเภทไหนถึงติดในโถส้วมได้นะต้องซนขนาดไหนฉันก็ลองคิดดูสิ
เอ๊ะจะว่าไปก็ใช่อยู่นะแต่ว่าตอนแรกเด็กน้อยนี่จมน้ำนะฉันช่วยชีวิตเขาขึ้นมา
อ๋อเหรอแล้วทำไมถึงทำร้ายบันนี่นะ
แล้วฉันก็เลยกั้นคอกให้แต่ว่าทำไมเขาถึงทำร้ายเธอฉันไม่รู้หรือว่าเด็กน้อยโมโหที่แบบว่าโดนขังไว้ในคอก
เหรอลองเปิดประตูให้เขาดูไหม เยี่ยมประตู
เอ๊ะ
โอ้ประตูพังน่ะ โอ้เปิดประตูแล้วชายเกิล
เอ็นดูซิเจ้าหนูจะเป็นยังไงเจ้าหนูอาจจะอยากออกจริงๆด้วยเอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวหนูจะจมน้ำ
ดูสิเจ้าหนูไม่ฉลาดเลยเปิดประตูให้ก็ยังไม่ออกมาน่ะเห็นไหม
ฮ่า
เขาไม่ฉลาดนะชายเกิลนี่แหละที่เขาบอกว่าสอนเด็กไม่รู้จักฟัง ปิดไว้เหมือนเดิม
เอ๊ะ ปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวเด็กจะจมน้ำอีกแล้วจะแย่เข้าไปใหญ่ไม่รู้พ่อแม่เด็กเป็นใคร
เออใช่พ่อแม่เป็นใครต้องเปิดไฟสองหน้าวันนี้เป็นนักสืบนี่สองหน้าแล้ววันนี้เป็นนักสืบเราอยู่ไหนวะ
<laughs> นักสืบ
เป็นใครยอมรับมานะพ่อแม่เธอคือใคร
<laughs>
จ้องตาบันนี่นะนี่จะหาเรื่องกับบันนี่ใช่ไหมโอ้โห
โย
เห็นไหมบันนี่บอกแล้วนะอันตรายตัวเนี้ย
โอ้ย อยากจะออกเหรอแต่ว่าออกไม่ได้หรอกนะแต่ว่าออกไม่ได้ รั้วพังเอา ไปแล้วเอ้
โอ
ย้
จะทำอะไรบันนี่อีกแล้วเนี่ย
อ้าวฉันว่าเจ้าหนูนี่น่าจะติดใจอะไรสักอย่างกับเธอนะ โอ้แล้วทำไมเราต้องมาดำน้ำกันแบบนี้ด้วยเรา ขึ้นมาบันนี่ โอ้ถ้าเธอไม่ขึ้นเธอจะตายเอานะ
แล้วนี่เธอไม่ตั้งใจฟังฉันเลยเหรอ
ฉันฟังไม่รู้เรื่องนะ
ให้ตายเถอะ ฉันบอกว่าปล่อยเด็กตัวนี้ออกไปไม่ได้นะชายเกิลมันจะไปก่อความรำคาญเดือดร้อนให้กับเขาวงกตนู่นไงลงมาอีกแล้ว
เฮ้ย
โอ้ อยู่ตรงขาพอดีเลยหนีดีฝ่า
ไหน ว้าวเจ้าหนู
ไม่รู้แหละบันนี่ไปหอคอยก่อนเลย
โอ้ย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  ใครจะไปคิดเราว่าเจ้าหนูที่ชายเขาช่วยไว้จะแบบว่าโหดขนาดนี้นะลุงนี้ไม่ช่วยดีกว่าให้จม
โอ้มาแล้ว
เย้ย ลุงนี้ไม่ช่วยดีกว่าชายก็ปล่อยให้จมน้ำไปเลยอะ
เชื่อเพิ่ม แล้วมันขึ้นบนสันกำแพงได้ยังไงเนี่ย
เอา
มันปีนกำแพงได้
เอ
ทำไมต้องจัดการ สมน้ำหน้าชายเกิลพูดไม่ทันขาดคำนะไม่ใช่แค่ฉันมาจัดการเธอด้วยนะ
เอา นี่มันแทงข้างหลังชัดๆ
โอ้ชายเกิลเร็วๆ
โอ้กำลังไปเฮ้ย
ระหว่างที่เด็กหิวนมอยู่ไม่เห็นนะตอนอนุบาลเรากินอาหารเสร็จเราก็ต้องนอนนะช่วงนี้น่าจะพักกลางวันเด็กพอดีนะ
โอ้ฉันมาแล้วฉัน
เร็ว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  กันก่อนกันก่อน
โอ้ยแล้วใครจะไปคิดแล้วว่าเจ้าหนูนี่จะป่วนขนาดนี้ถึงกับต้องหนีหัวซุกหัวซุนขึ้นหอคอยเลยนะพวกเรา
เนี่ย นี่ว่าแต่หายไปไหนแล้วเด็กน่ะ
ยังไงดีน่ะอยู่ไหนแล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะมาป่วนเราอีกนะ
ข้างล่างก็ยังไม่มานะ
เด็กน้อยนี่เป็นลูกเต้าเหล่าใครฉันก็จะต้องแจ้งผู้ปกครอง
โอ้โหตายแล้วน่าจะเป็น skibidi toilet นะชายเกิล แต่ว่าเขาหายไปไหนน่ะ
เอ๊ะฉันก็ขอส่องดูสิ
ไม่เจอเลยนี่
ส่องดูสิประตูทางเข้าก็ไม่มีนะ
ส่งไก่ หกระเบิดไป
ไหนเธอจะส่งไปตรงไหน
นั่นไก่โฮกฟักแล้วนี่ กระจายไก่โฮก กระจายไก่โฮกกระจายไก่โฮก
เฮ้ยไก่ฟักแล้วจริงๆ
กระจายอย่าให้มาถึงเรา
อ๋อนี่มันเป็นทับหน้าของเธอหลอกหลอนลูกสมุนเธอนี่เอง
ถูกต้องชายเกิลเท่านี้เขาก็จัดการเราไม่ได้แล้วฮะ เด็กก็จะไปเล่นกับไก่ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง
อ๋อมันอย่างนี้นี่เองส่วนตัวนี้น่าจะแบบว่าไก่จิกเด็กตายบนชักโครกน่ะ
อะไรคือไก่จิกเด็กตายบนชักโครกอะชายเกิล
ก็เจ้าหนูอยู่ในโถส้วมยังไงล่ะเพราะฉะนั้นไก่ก็นี่ไงเอ๊ะเหมือนแอบเห็นเจ้าหนูแวบๆเอ๊ะไปไหน
เฮ้อ ไปไหนน่ะ
เมื่อกี้เห็นอยู่ที่มุมนี้
โอ้ยนุ่นอยู่ข้างล่างวิ่งมันแล้วชายเกิล
อ้าวทำไมไวขนาดนี้นะแล้วบรรดาไก่ของเธอล่ะทำไมเจ้าหนูไม่เล่นกับไก่
ตายแล้วไก่ เฮ้ยหายไปไหนนะ อ้า แล้วมันโผล่ได้ไงตรงนี้นะบันนี่ยังส่องข้างล่างอยู่เลย
นั่นน่ะสิคือ
หลอนจริงๆเลยเจ้าหนูตัวนี้เนี่ย
นั่นน่ะสินะ